สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ Random แรนใจนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะฉบับสั้นๆเลยลี่จะอ่านสั้นๆเลยนะเปิดมาก็คืออันนี้สับไพ่ไว้แล้วล่ะ เปิดมายังไงก็จะอ่านอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อุ๊ใบแรกนะคะ คุณหญิงถือขันหรือ Queen of Cups นั่นเอง ใบที่สองเจ้าคุณถือขัน อันนี้ลี่พูดจริงว่าลี่สับนะคะ สับไพ่เนาะไม่ได้แบบ มาเรียงไพ่นะคะ เออ ก็ King of Cup คือจริงๆ เป็นไพ่คู่กันนะ เออ เป็นไพ่คู่กันนะ แล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สังฆราช คือเป็นไพ่ อันนี้ที่ลี่มองเนี่ยอาจจะเป็นความรักของคนที่แต่งงานกันแล้วก็ได้ แต่งงานหรือมีแผนที่กำลังจะแต่งงานนะคะ อ่ะ ต่อมาล่ะ ไพ่ต่อมาคืออะไร ไพ่คู่หมาย Lover ค่ะคุณ เออ เดี๋ยวมาดูความหมายเพิ่มเติมแล้วลี่ค่อยอ่านทีเดียวนะคะ อ่า อือฮึ introvert ไพ่ธรรมชาติอะ ผู้เชี่ยวชาญดูใต้สำรับนิดนึงค่ะ โอ้ ในที่นี้เนี่ย ทั้งเอาเอาทั้งเอาจริงๆ ความรักของคนทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ครองกันนะนะคะ อืม มีการคุยกันมีการที่แบบคบกันอยู่เนาะบางคนอาจจะยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวน เพราะอะไร เพราะว่าคนนึงอ่ะเป็นห่วงแต่อาจจะไม่ได้แสดงออก คือเป็นรักนะแต่ไม่แสดงออกไม่ให้รู้หรอก เออ แอบรู้สึกในใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง อีกคนนึงอ่ะ รักแต่ก็แสดงออก ซึ่งแสดงออกมากเกินไปเกินแบบ มันอาจจะอึดอัดนะคะ อันนี้ความสัมพันธ์เนี้ย อืม ถ้าตอนนี้คุณอาจจะที่รีบเปิดไพ่อ่ะ คุณอาจจะมีปัญหาหรือยังเคมีไม่ตรงกัน หรือเป็นช่วงภาวะอารมณ์ที่คุณกับเขามันมันเข้ากันไม่ได้อ่ะ อ่ะ ถ้าอยากอยู่กันไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนปรับนะ เออ ค่อยๆปรับเข้าหากันนะคะ ความรักจะได้กลับมาแบบ เป็นความรักที่ดีไม่อึดอัดอะอย่างนี้มันก็อึดอัดเนาะ คนที่แบบถูกถูกถูกแบบ เนี่ยเห็นไหมมันหนัก เออทำแบบว่าเออแบบค่อยๆคุยกันหันหน้าเข้ากันแบบดีๆนะคะ คุณก็จะได้เอ่อความรักที่แบบ เป็นในทางที่ดี คุณมีชุดเครื่องมือแบบไหนอ่ะคุณก็ดึงขึ้นมาใช้ เออนะคะ พูดกันแบบ เอ้ย เราเรียนรู้ว่าคนคนนี้เป็นอย่างเงี้ย คนจะเข้าหายังไง อืม นะ อย่าใช้แต่อารมณ์ของของแต่ละฝ่ายจนแบบลืมว่าการที่คนสองคนมาคบกันมันต้อง มันต้อง มันต้อง ให้พื้นที่ซึ่งกันและกันนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคุณก็จะได้แบบเออคู่หมายที่ดีนะคะนะเออขอให้ทุกคนที่มาดูคลิปนี้แล้วอยากมีความรักที่ดีก็ขอให้อ่ารับพลังงานนี้ไป มาคอมเมนต์มาเซฟคลิปมากดแชร์นะคะ เพื่อให้พลังงานนี้นี่มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ โอเคปะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้จะมาลงคลิปว่า เออวันนี้รีบไปทำงานแล้วก็ ได้ไปมูด้วยแต่ว่ามาลงให้ดูอีกทีนะคะว่า ไปมูที่ไหนไปขอพรอะไร ก่อนที่ไปทำงานและไปทำงานที่ไหน เออนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ